สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ได้เวลาช้อปปิ้งอีกแล้วจ้าอาทิตย์นี้เราก็ช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ แต่จะช้อปปิ้งเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าของอาทิตย์นี้ลดราคาเยอะค่ะ อันนี้กะไส้กรอกพี่น้องเขาลดราคาเนาะปกติมันสิ39มื้อนี้มัน30ยายพรก็เลยต้องซื้อมาก่อนจ้าบ่กินก็ซื้อมาไว้ก่อนพี่น้องจ้าอันนี้มันฝรั่งอบนี่ อันนี้ก็สิไส้กรอกอันที่เขากินคริสต์มาสแม่จ้ะคือคนที่นี่ คนที่อยู่นี่เนาะพี่น้องสวีเดนส่วนมากเขาเจ้าก็สิช้อปปิ้งเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง หรือสองครั้งก็ว่าไปแล้วแต่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวน้อยเนาะถ้าคนอยู่นอกเมืองอีหลีน่ะ คนอยู่แบบบ่ได้อยู่ในเขตในเมืองเขาเจ้าก็สิช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งจ้ะ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะคะ คือเขามาซื้อก็คือบ่ต้องเดินทางดูก็คือเปลืองน้ำมันแม่นบ่ดนๆมาซื้อเทื่อหนึ่งซื้อหลายๆไปเลยคันซื้อนิดๆหน่อยๆมันก็บ่คุ้มค่าน้ำมันเพราะว่าอยู่นอกเมืองบ่ได้คืออยู่อั่นคนอยู่ในเมืองจั่งซี้ย่างไปซื้อก็ได้ พวกยายพรก็สิซื้อจั่งซี้ล่ะอาทิตย์ละครั้งคันซื้ออันบ่อยก็คือพวกนมพวกขนมปัง อันนี้ก็คือเรากินทุกมื้อเนาะอาทิตย์หนึ่งมันบ่พอดอกจ้ะขวดหนึ่งเราก็มันแค่ได้อาทิตย์เดียวมันก็เบิดอายุเนาะนั่นล่ะเรากินไอ้ขวดหนึ่ง2-3มื้อก็หมดแล้วเราก็ต้องซื้อผ่านร้านเซเว่นผ่านบ่แม่นเซเว่นผ่านปั๊มน้ำมันจั่งซี้ก็แวะซื้อบ่ต้องเข้าไปในเมืองไปซื้อแหมจ้ะเพราะว่าบ้านยายพรก็ห่างเมืองประมาณ4โล4กิโลย่างก็ได้อยู่แต่มันก็เมื่อยก็เลยเข้าเมืองเข้าไปซื้อเที่ยหนึ่งก็ซื้อมาหลายๆเป็นอาทิตย์เลยจ้ะนี่ล่ะค่ะของเราประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คนอยู่นี่เขาเจ้าสิแบบว่าจัดระบบการใช้จ่ายการซื้อของของเขาเจ้าล่ะจั่งบักแตงจั่งซี้คันมันลดราคายายพรก็จั่งซื้อเด้อจ้ะเพราะว่าอยู่นี่มันแพงหน่วยละ30กว่าบาทบ่นี่หน่วยนี่30กว่าบาท นี่จ้ะ30กว่าบาทนะตอนนี้ถ้าปกติมันสิตกหน่วยละ60พู้นเดะพอดีมันลดราคายายพรก็เลยซื้อมา10โครนนะคะ อันนี้สิใช้พี่น้องสิซื้อมากินกับแหนมโอ้บ่แม่นกับแหนมกับหยังก่อกับไส้กรอกอีสานก็เลยซื้อมาขิง30อันนี้ไข่ก็มีหลายเบอร์นะคะ มันสิมีหลายเบอร์จากไข่เบอร์ไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S มันก็ราคากันไปคันไซส์ M นี่ก็แผงละ100กว่า15ลูกเนาะ15ฟองแผงนี่15ฟองก็ประมาณ100กว่าบาทบ่คันคิดเป็นเงินเราบักนาวก็3หน่วย15ก็ตกหน่วยละ5โครนเนาะพี่น้อง5โครนนี่ก็สิประมาณ3 5 15ก็ประมาณ15 16อะตีไปซะ17 20ซะหน่วยละ20บาทอะ มะนาวลูกละ20 บาทประมาณนี้แหละพี่น้องน้ำผลไม้ นานๆก็ซื้อทีดอกน้ำผลไม้บ่ได้กินประจำจ้ะเฮือนนี่ นี่จ้า ของเฮากับมื้อนี้ก็เบิดไปหลายอยู่เด้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้เบิดไป1,454 โครน พู้นน่ะ เบิดหลายเติบอยู่เด้อเบิด3-4พันเด้อ 4-5พันอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่ล่ะอาทิตย์ละครั้ง คันเฮาซื้อหลาย เฮาก็กินได้ดนอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะว่าสองตายายหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีเด็กน้อยคันคนมีลูกมีเต้าเขาเจ้าก็สิชอบหลายกว่านี้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ เฮาก็สิเก็บของเข้าตู้เย็นเด้บาดพี่น้องชีวิตเมืองนอกก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะเพราะว่า ทุกคนต้องทำงานเนาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปช้อปปิ้ง ประมาณนี้พี่น้อง ซื้อมาอันนี้ก็ครัวซองพี่น้องเห็นเขาลดราคาได้นี่ยายพรหนึ่งซื้อ3ชิ้น4ชิ้น4ชิ้น25โครน ประมาณนั้น4ชิ้น4ชิ้น25โครนมันก็สิตกชิ้นเท่าใด ถูกอยู่จ้ะปกติมันสิชิ้นละ9โครน นี่อันนี้ก็ลดราคาจ้า อันนี้ลดราคาถึงวันที่2เราเจอเราก็ซื้อมาก่อนค่ะพี่น้องแพ็คนี้ก็คือ59โครนปกติมันจะ96โครนนะมันลดเกือบครึ่งราคาเลยนะ นี่จ้ะพี่น้อง เราก็สิมาเก็บตุนไว้ถึงมันมีอยู่มันยังเหลืออยู่แต่เราเห็นลดราคาเพราะว่าของมันบ่ได้เบิดอายุเนาะเราก็ซื้อมาใส่มาไว้ได้พี่น้องบ่แม่นว่าโอ้ยอยู่เรือนมีอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังจั่งซื้อก็ได้บ่ยายพรคันเห็นลดราคาสิซื้อมาก่อนเลยจ้ะเพราะว่าของมันบ่เน่าคืออาหารเนาะเราก็ซื้อมาไว้ตุนไว้ก่อนจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ สไตล์นี้คันซั้นเราก็บ่มีเงินเหลือเก็บเด้อค่ะคันเราสิใช้แบบว่าคือเมืองไทยน่ะ นี่จ้ะอยู่เมืองนอกก็ต้องประหยัดล่ะพี่น้องผู้ใดใช้ชีวิตมาใช้ชีวิตที่เมืองนอกอะที่ต่างแดนน่ะจะรู้ว่าเราจะควรใช้เงินยังไง นี่จ้ะพี่น้อง อัน ถ้าคืออยู่เมืองไทยนี่บ่ได้ อยู่นี่ก็คือต้องเขาพาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะพี่น้องเพราะว่าคนเขาเจ้าถูกปลูกฝังมาจั่งซี้เนาะนี่ขนมพี่น้องก็โดนๆซื้อเทื่อหนึ่งดอกขนมนี่ เขาเจ้าสิ ขายเป็นขีดเนาะเราก็ตักเอาหน่อยเอาหลายก็แล้วแต่ อยากได้เยอะก็ตักเยอะขายเป็นขีดค่ะโลละ เท่าใด89โครนบ่โลหนึ่งอะ ไปละค่ะพี่น้องเอามาสาธยายให้ฟังส่ำนี้ล่ะว่าใช้ชีวิตเมืองนอกเป็นแบบใดช้อปปิ้งไปละค่ะ